Hi ทุกคนกลับมาพบกับ Miss P แล้วนะคะ วันนี้ Miss P มีสิ่งหนึ่งจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูค่ะ นั่นก็คืออะไร นั่นก็คือสิ่งนี้เลยค่ะ Google AdSense นะคะ เป็นจดหมายที่ทาง Google ส่ง PIN มาให้กับ Miss P เป็นการยืนยันว่า Miss P ได้ผ่านกฎของยูทูบเบอร์แล้ว นั่นก็คือ 1,000 Subscriber และก็ยอดวิว 4,000 ชั่วโมงนะคะ คือเป็นกฎของ YouTube ที่เราจะต้องผ่านถ้าเราต้องการที่จะสร้างรายได้กับทาง YouTube นะคะซึ่งก็เป็น step แรกซึ่งมีความดีใจมากๆที่เราผ่านกฎตรงนี้นะคะถามว่า Miss P เข้ามาทำ YouTube ได้อย่างไร เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า Miss P เนี่ยชอบดูรีวิวของคนอื่นนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราน่าจะลองทำบ้างเนาะอะไรที่เป็นตัวเราบ่งบอกกับตัวเราเอามาแชร์ให้คนอื่นได้ดูบ้างก็น่าจะดีเหมือนกันนะคะ คือมีความรู้สึกดีหรือเปล่าไม่รู้นะ อาจจะคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็มีความรู้สึกว่าเราทำออกมาจากใจแล้วก็ประสบการณ์ของเรานะคะก็มีความรู้สึกดีใจมากที่ผ่านกฎตรงนี้นะคะ เพราะว่ากว่าจะผ่านกฎตรงนี้ได้ Miss P ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานเหมือนกัน เพราะตอนแรก Miss P เริ่มทำยูทูบเบอร์เมื่อปีที่แล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้แบบตั้งใจเต็มที่นะคะ ก็มีช่วงหนึ่งก็หายไปเลย แล้วก็กลับมาทำอีกทีหนึ่งแล้วก็แบบว่าอ่ะมีเวลาแล้วก็กลับมาทำอีก แล้วพอมาเจอช่วงโควิดไม่ได้ไปไหน แต่เรามีออเดอร์เข้ามาเยอะมากนะคะ ก็เลยไม่มีเวลาทำอีกนะคะ ก็เลยทิ้งช่วงไปนานเลยมาจริงจังอีกทีนึงก็ช่วงปลายพฤษภา แล้วก็มาผ่านกฎของ YouTube ประมาณปลายสิงหานะคะ แล้วก็ได้รับจดหมายตอบรับจาก Google นะคะ เจ้า Google AdSense ตัวนี้ช่วงประมาณปลายตุลานะคะ แล้วก็สะสมมาเรื่อยๆนะคะ ก็ทำคลิปมาเรื่อยๆทำคลิปมาเรื่อยๆนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าวันนี้เราเอาประสบการณ์ที่เราได้ผ่าน step แรกของ YouTube เนี่ยมาแชร์ให้กับทุกคนได้ดูนะคะ เอามาแชร์กับให้ทุกคนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังเริ่มทำ YouTube นะคะ ถ้าใครที่กำลังลังเลอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ บอกเลยค่ะว่าต้องเริ่มทำเลยนะคะ อย่ารอนะคะ เพราะว่าถ้าคุณรอแล้วคุณจะไม่ได้เริ่มเลยนะคะ ส่วนใครที่เริ่มทำไปแล้วยังไม่เห็นผลเท่าไหร่นะคะ บอกเลยค่ะว่าอย่าเพิ่งท้อนะคะ เพราะว่า Miss P เนี่ยก็ใช้เวลากว่าจะผ่านมาก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะแล้วนะคะก็ตั้งใจทำไปเรื่อยๆค่ะ Miss P รับรองค่ะว่าคุณจะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกับ Miss P นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความสำเร็จขั้นต้นนะคะ แต่มันจะเป็นขั้นต้นที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราเช่นกันนะคะMiss P ก็จะมาเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังอยากจะเป็นยูทูบเบอร์หรือกำลังเริ่มทำนะคะ ตั้งใจทำไปเลยค่ะทำในสิ่งที่เรารักทำในสิ่งที่เราชอบนะคะ มันจะอยู่กับเราไปได้นาน และมันจะทำให้เรามีความสุขด้วยระหว่างที่เราทำนะคะ แต่ถ้าเราทำสิ่งที่เราไม่ได้เป็นตัวของตัวเราเองนะคะ บอกเลยค่ะว่ามันจะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะแต่ถ้าใครชอบยังไงก็ลองดูค่ะนะคะ วันนี้ Miss P ก็เอาประสบการณ์ของตัวเองนะคะ มาแชร์ก็คือเราเริ่มทำยูทูบเบอร์ด้วยการ มารีวิวนะคะ คลิปแรกที่ Miss P จำได้เลยคือคลิปที่ Miss P ทำคลิปเกี่ยวกับการล้างกระจกในห้องน้ำนะคะ ที่มันเป็นคราบนั่นก็เป็นคลิปแรกของ Miss P เลยมีความรู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ได้ดูการสอนของอาจารย์เสกสรรคืออาจารย์แนะนำว่าให้เราทำคลิปสิ่งที่เราอยากทำนะคะ และเป็นประโยชน์นะคะ Miss P ก็เลยสิ่งนี้น่าจะเป็นคลิปแรกเปิดตัวของฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็แบบลุ่มๆดอนๆเนาะก็ยอดวิวก็ไม่เท่าไหร่เพราะมันเป็นคลิปแรกเพราะว่า Miss P เชื่อเลยว่าคลิปแรกน้อยมากที่จะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเราไม่ท้อค่ะ มันจะเป็นบันไดแรกให้เราไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้ว Miss P ก็เริ่มมาทำเกี่ยวกับอะไรรู้ไหมคะ เกี่ยวกับสกินแคร์เกี่ยวกับความสวยความงามเป็นบิวตี้บล็อกเกอร์อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ชอบการแต่งหน้าชอบการบำรุงผิวอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเอาผลิตภัณฑ์ที่เราใช้เนี่ยมารีวิวให้กับทุกคนได้ดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไงได้ผลไหมหรืออะไรยังไงอย่างนี้นะคะ ก็เริ่มทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆคือหยิบจับอะไรที่สามารถนำมารีวิวและเป็นประโยชน์ให้กับคน และเป็นข้อมูลในการให้คนที่เข้ามาดูเนี่ยเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการวิจารณญาณในการตัดสินใจว่าจะซื้อมาใช้ไหมหรือจะยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Miss P ก็ทำมาเรื่อยๆ จนประสบความสำเร็จตรงที่ว่าผ่านกฎของ YouTube แล้วก็มีความรู้สึกว่าสิ่งที่ผ่านตรงนี้มันทำให้เรามีกำลังใจและจะทำไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่ Miss P ผ่านกฎเนี่ยก็จะเริ่มสามารถสร้างรายได้กับทาง YouTube แล้วนะคะ ก็เริ่มมีรายได้เข้ามา ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มากนะคะ แต่มันก็มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันไม่ได้สูญเปล่านะคะวันนี้มันจะไม่ได้มากแต่ว่ามันก็จะค่อยๆเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆนะคะอย่างน้อยเราก็คิดซะว่าเป็นค่าขนมเนาะเวลาเราทำคลิปแล้วเราได้รายได้เข้ามา ก็คิดว่าเป็นค่าขนมในการทำอย่างน้อยเราก็ไม่ได้ทำให้มันสูญเปล่าไป ก็ยังเป็นประโยชน์กับคนอื่นอีกมากมายนะคะ Miss P ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังทำนะคะ อย่าเพิ่งท้อค่ะ ยังไงก็ประสบความสำเร็จแน่นอนถ้าเราไม่ท้อนะคะทำในสิ่งที่เรารักค่ะ แล้วมันจะประสบความสำเร็จนะคะ เอาละค่ะวันนี้ Miss P ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ก่อนจากกันไปเป็นธรรมเนียมของ Miss P ค่ะฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Miss P ด้วยนะคะ แต่ถ้าจะน่ารักมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับ Miss P ด้วยนะคะวันนี้ Miss P ขอตัวไปก่อนค่ะนะคะ อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ หรือถ้าใครมีคำถามหรืออยากจะถามกับ Miss P สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เดี๋ยว Miss P จะมาตอบให้ค่ะ วันนี้ Miss P ขอตัวไปก่อนนะคะ บาย